สวัสดีข่าวฟุตบอลไทยนิวส์ครับ แรงไม่เบาเลยนะครับส่องคอมเมนต์เวียดนาม หลังเฉือนทีมชาติไทยนะครับ คว้าแชมป์บอลซีเกมแบบเจ็บปวดสำหรับคนไทยนะครับสำหรับแอดมินด้วย ซึ่งแอดมินนะครับจะพาทุกคนมาส่องคอมเมนต์แฟนบอลเวียดนามหลังเอาชนะทีมชาติไทย คว้าเหรียญทองซีเกมปี สองพันยี่สิบเอ็ด มาครองได้สำเร็จ โดยวันที่ ยี่สิบสอง พฤษภาคม ปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะครับ ความเคลื่อนไหวหลังจากที่ดาวทองทีมชาติเวียดนามเอาชนะช้างศึกทีมชาติไทยไป หนึ่งประตูต่อศูนย์ ในศึกฟุตบอลชายซีเกมปี สองพันยี่สิบเอ็ด นัดชิงชนะเลิศ คว้าเหรียญทองไปครองได้สำเร็จ ซึ่งหลังจบเกม แฟนบอลเวียดนามนะครับก็ได้ออกมาแสดงความคิดเห็นกันมากมาย ยกตัวอย่างเช่น อยากจะร้องไห้ออกมาดังๆ <laughs> ทีมไทยไม่ได้อยู่ในระดับเดียวกับเวียดนาม แฟนบอลไทยหายไปไหนหมด เราคือราชาแห่งอาเซียน นี่คือนัดชิงชนะเลิศในฝัน ไทยเล่นดีมาก แต่เวียดนามสมควรเป็นแชมป์ เวียดนามแชมป์ ไทยก็สมควรได้แชมป์ แต่เราโชคดีกว่าคุณ แฟนบอลไทยคิดว่าตัวเองเป็นประเทศที่แข็งแกร่งที่สุดในโลก มักจะพูดไม่ดีและดูถูกทีมอื่น ผมหวังว่าพวกเขาจะอ่อนน้อมถ่อมตนมากกว่านี้ แฟนบอลไทยมีคนสุภาพ แต่คนแบบนั้นก็มีเยอะเหมือนกันแฟนบอลไทยบางคนก็ยินดีกับเรา แต่บางคนก็ยังเป็นตัวร้าย ส่วนข่าวต่อมานะครับ สูงสุดหนึ่งคน ตัดเกรดแข้งทีมชาติไทย เกมพ่ายเวียดนาม ชวดเหรียญทองซีเกม ประกาศคะแนนนักเตะทีมชาติไทยครบทุกคน พร้อมบทวิเคราะห์จัดเต็ม หลังแพ้เวียดนาม ชวดคว้าเหรียญทอง ฟุตบอลชายซีเกมปี สองพันยี่สิบเอ็ด เริ่มจากกวินธรรมสัจจานันท์นะครับ เป็นผู้รักษาประตูได้ไป หก คะแนนนะครับ แทบไม่มีข้อผิดพลาดอะไร จังหวะเสียประตูยากเกินจะเซฟไหวจริงๆ นาคินวิเศษชาติได้ไป หกจุดห้า คะแนน มีความมุ่งมั่นเติมเกมรุกได้เป็นระยะ และมีจังหวะเปิดบอลสวยๆ แต่จังหวะเสียประตูน่าจะเข้าไปบีบลูกเปิดของเวียดนาม โจนาธานเข็มดีได้ไป เก้า คะแนน โดดเด่นที่สุดในเกมนี้เล่นได้อย่างเหนียวแน่น คุมเกมรับอยู่หมัด ส่วนจังหวะเสียประตูบอลตกตรงกลาง ระหว่างคู่เซนเตอร์พอดีทำให้สกัดลำบาก ชนะพัฒน์บัวพันธ์ได้ไป แปด คะแนน ช่วงแรกมีหลุดหน่อยๆนะครับ แต่ค่อยๆดีขึ้น คอยช่วยงานโจนาธานเข็มดีได้ดี ส่วนจังหวะเสียประตูก็ตามที่บอกไปก่อนหน้านี้ อิเลฟานดอเราะได้ไป หกจุดห้า คะแนน ทำได้ค่อนข้างดีในตำแหน่งแบ็กซ้าย กระทั่งเวียดนามเปลี่ยนริมเส้นตัวจี๊ดลงมา ทำให้เจองานหนักขึ้นมา วิรเทพป้อมพันธ์ได้ไป เจ็ด คะแนน ก็พยายามช่วยคุมจังหวะแดนกลางอย่างเต็มที่แล้ว แต่เกมนี้มิดฟิลด์เวียดนามก็เก่งมากพอกัน ชยพิพัฒน์สุพรรณเภสัชได้ไป หกจุดห้า คะแนน ยังแสดงให้เห็นถึงความเป็นฮาร์ดแมนในแดนกลาง พยายามหาจังหวะยิงไกลตอนเกมตื้อๆ แต่ก็จ่ายบอลเสียบ่อยอยู่เหมือนกัน วรชิตกนิษฐ์ศรีบำเพ็ญได้ไป เจ็ด คะแนน มีโอกาสจบสกอร์ สองถึงสาม ครั้ง แต่ขาดความเฉียบคมไปหน่อย เบนจามินเดวิสได้ไป หกจุดห้า คะแนน พยายามให้ความสามารถเฉพาะตัว แต่วันนี้โดดเด่นน้อยกว่านัดก่อนๆ แต่ก็มีจังหวะจ่ายบอลทะลุสวยๆให้เห็น เอกนิษฐ์ปัญญาได้ไป หก คะแนน แทบหาจังหวะยิงไม่ได้ มีลุ้นจากจังหวะเกือบได้ชาร์จจ่อที่เสาสอง พาทริกคุสตัฟสันได้ไป หก คะแนน โอกาสยิงค่อนข้างน้อย เพราะบอลไปไม่ค่อยถึงมากนัก ตัวสำรองกรวิสทัศสาได้ไป หกจุดห้า คะแนน มีโอกาสยิงแต่ไม่ผ่านมือผู้รักษาประตูเวียดนาม เมธีสารคำได้ไป หก คะแนน ลงมาเพิ่มความสดเกมรุกในช่วงท้ายพยายามคอสบอลเข้าไปลุ้น แต่ก็ไม่เป็นผล และธีรศักดิ์เผยพิมายได้ไป หก คะแนน ลงมาแล้วได้บอลค่อนข้างน้อย ลงมาทำไม ส่วนข่าวต่อมานะครับ มาดามแป้งฝากวาทะเด็ด หลังทีมชาติไทยนะครับพ่ายเวียดนามชวดแชมป์บอลซีเกม มาดามแป้งนวลพันธ์ล่ำซำผู้จัดการทีมชาติไทย ออกมาเปิดใจหลังช้างศึกแพ้เวียดนาม ชวดคว้าเหรียญทองซีเกมปี สองพันยี่สิบเอ็ด เมื่อวานนะครับ วันที่ ยี่สิบสอง พฤษภาคม ปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า แอดมินก็นั่งดูนะครับ ลุ้นจนถึงครึ่งหลังเลยนะครับ เหมือนทีมฟุตบอลหญิงทีมชาติไทยเราเลยนะครับ ครึ่งแรก ศูนย์ศูนย์ นะครับ ครึ่งหลังมาเสียสกอร์นะครับ หนึ่งลูก มาเริ่มกันต่อเลยนะครับ ความเคลื่อนไหวหลังจากที่ช้างศึกทีมชาติไทยนะครับพลาดท่าแพ้ทีมชาติเวียดนามไป ศูนย์ประตูต่อหนึ่ง ในศึกฟุตบอลชายซีเกมครั้งที่ สามสิบเอ็ด นัดชิงชนะเลิศเมื่อช่วงค่ำวันอาทิตย์ที่ผ่านมานะครับ หลังจบเกมมาดามแป้งนวลพันธ์ล่ำซำในฐานะผู้จัดการทีม ยอมรับว่าเป็นเกมที่ค่อนข้างอึดอัด แต่นักเตะทุกคนก็พยายามอย่างเต็มที่แล้ว พร้อมฝากให้แฟนบอลทุกคน อย่าเพิ่งสิ้นหวังในบอลไทย อึดอัดจริงๆนะครับ ผมดูอยู่พ่อผมปิดทีวีเลยนะฮะ <laughs> ก็เป็นเกมที่หลายคนคงจะรู้สึกอึดอัดจริงๆ แล้วรูปเกมเราก็ครองบอลเยอะพอสมควร แต่ในสุดท้ายก็พ่ายแพ้ไปด้วยลูกโหม่ง แป้งคิดว่านักเตะทุกคนรวมถึงโค้ชมาโน่โพกิ้งก็รู้สึกเสียใจ แป้งก็ถือว่าเกมที่เป็นเกมที่เราตั้งใจทำได้ดีที่สุด สามารถมาถึงรอบชิงชนะเลิศได้ แต่ไม่สามารถคว้าเหรียญทองได้ แป้งในฐานะผู้จัดการทีมชาติไทย ก็ต้องขอโทษแฟนบอลชาวไทยด้วย แต่ก็อย่าเพิ่งสิ้นหวังในบอลไทยกันนะคะ ส่วนข่าวสุดท้ายนะครับ ทองแดงสมัยที่ ห้า อินโดนีเซียแม่นกว่าชนะดวลจุดโทษมาเลเซียซิลที่ สาม บอลซีเกม อินโดนีเซียนะครับคว้าอันดับที่ สาม ฟุตบอลชายซีเกมครั้งที่ สามสิบเอ็ด ที่เวียดนาม หลังดวลจุดโทษเอาชนะมาเลเซียได้เหรียญทองแดงสมัยที่ ห้า วันที่ ยี่สิบสอง พฤษภาคม ปี สองพันห้ ห้าร้อยหกสิบห้า ฟุตบอลชายซีเกมครั้งที่ สามสิบเอ็ด ที่กรุงฮานอยประเทศเวียดนาม รอบชิงเหรียญทองแดง ซึ่งเริ่มแข่งขันตั้งแต่เวลา สิบหกนาฬิกา ก่อนที่ทีมชาติไทยจะลุ้นเหรียญทองสมัยที่ สิบเจ็ด กับเวียดนามเจ้าภาพในเวลา สิบเก้านาฬิกา โดยอินโดนีเซียที่แพ้ไทยศูนย์ประตูต่อหนึ่งในรอบรองชนะเลิศ ปะทะกับมาเลเซียที่พ่ายแพ้เวียดนามศูนย์ประตูต่อหนึ่งในรอบตัดเชือก เวลาปกติ เก้าสิบ นาทีทั้งสองทีมตีเสมอกัน หนึ่งประตูต่อหนึ่ง โดยโรนัลโด คาวาเต กองหน้าดาวรุ่งวัย สิบเจ็ด ปี เบิกสกอร์ให้อินโดนีเซียนำก่อน หนึ่งประตูต่อศูนย์ ในนาทีที่ หกสิบเก้า แต่มาเลเซียไม่ยอมแพ้มาไล่ตีเสมอในช่วงท้ายเกม นาทีที่ แปดสิบเอ็ด จากฮาดี ไฟยาด ทำให้ต้องต่อเวลาพิเศษอีก สามสิบ นาที แต่ก็ยังทำอะไรกันไม่ได้อีก ต้องตัดสินด้วยการดวลจุดโทษ ปรากฏว่าอินโดนีเซียแม่นกว่า ยิงพลาดแค่คนแรกจากอัสนาวอน มังกูอาลัม นอกนั้นสังหารเข้าหมด ทั้งมูฮัมหมัด ริดวาน มาเซลิโน เฟอร์ดินานด์ ซัดดิลลัมดาดี ปิดท้ายด้วยมาร์คคอก ส่วนมาเลเซียพลาดสองคนคือฮาดีไฟยาดผู้ทำประตูในเวลา เก้าสิบ นาที ซึ่งรับหน้าที่สังหารคนแรก และลุกมานฮาคิม ผู้ยิงคนที่สาม ทำให้อินโดนีเซียนะครับ ดวลจุดโทษชนะ สี่ประตูต่อสาม สกอร์รวมในเวลาปกติ ห้าประตูต่อสี่ คว้าอันดับที่สามไปครอง ถือว่าเป็นเหรียญทองแดงสมัยที่ ห้า ต่อจากปี หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบเอ็ด หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบเก้า หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า และ สองพันสิบเจ็ด ครับ